แล้วเราจะต้องเดาเว้ยว่าตึกไหนโล่ง ซึ่งกูก็จะคิดว่าส่วนใหญ่คนเลี้ยวตึกแรก
Parking สอง อ่ะแต่ถ้าเป็นหนูอะหนูคิดว่าตึกแรกอะใครๆก็เข้า
ก็
หนูก็จะเข้าตึกแรก เราต้องไปทางนี้อยู่แล้ว
คิดว่าไปทางนี้ไหมคิดว่าไปทางนี้ไหมคิดว่าไปทางนี้ไหม
เราต้องไปทางนี้อยู่แล้ว เราต้องไปทางนี้อยู่แล้ว อ๋อ มันไม่ได้บังคับให้ไปทางนู้น เราไปทางนู้นได้เหมือนกันไอ้หนูไม่รู้ลองเดาที่
ไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้ไปทางนี้ เอาไปไหนต่อออกซ้ายไปเลย
นู่นไปเลยออกขวา
ซ้าย
ฮะ ไปทางซ้ายไง
ขวา
ขวา
อันนี้ขวาแล้วเพราะนี้เรา
อ้าว แล้วหนูพูดผิดตรงไหนว่าอันนี้คือ
ถ้าเราออกจากลานจอดรถไงกูต้องวนกลับไปอธิบายไหม
ไม่เป็นไรช่างมัน
อะไม่เอานะ ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เรากำลังมุ่งหน้าไปสุวรรณภูมิค่ะ
มากดีมาก พูดไปเออ
ที่ที่เป็นความทรงจำของรายการผู้โดยสารขาออก <laughs> ยังตราตรึง
โหเฮ้ย ผมเข้าไปเช็ค YouTube นี่คือคลิปที่ยอดวิวสูงที่สุดนะใน GPS เรานะ
เออ
ใช่ไหมกูเองยังเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่มันทำคือทำรายการมาด้วยกันนานไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเล่นอย่างนั้นเลยนะ นี่อาคารผู้โดยสารนี่
ช็อกปะ
ชอบโอ้โหกูแบบอยากจะมอบโล่อะไรให้มันตรงนั้นเลยว่าอ่ะมึงยอดเยี่ยมมากเลยอะแล้วนี่ทำไมจะเอาไปอีกเหรออาคารผู้โดยสารขาออกจะไปอีกเหรอ
วันนี้เราจะมา survey พวกลานจอดรถในสนามบิน เพราะส่วนใหญ่เห็นเขาชอบบอกว่าหาแบบที่จอดรถยาก
อ่า คนที่เดินทางสุวรรณภูมิจะรู้ว่าฝั่งตรงข้ามอาคารผู้โดยสารเนี่ยจะมีอาคารจอดรถอาคารนี่นี่อาอาคารอาคารมันมีมันมีเรียงกันอยู่
มีชั้นหนึ่งกับชั้นห้า อ่ะ
แล้วเราจะต้องเดาเว้ยว่าตึกไหนโล่งซึ่งกูก็จะคิดว่าส่วนใหญ่คนเลี้ยวตึกแรก
Parking สอง อ่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นหนูอะหนูคิดว่าคนอื่นอะเขาจะต้องคิดว่าตึกแรกอะใครๆก็เข้า
อ่า ก็
หนูก็จะเข้าตึกแรก ถ้าเป็นหนูนะอ่ะใช่เพราะหนูคิดว่าเนี่ยคนก็ต้องหนีมาอันนี้
สวนสวนสวน คนก็จะคิดอย่างกูเนี่ยถ้าเป็นฉลาดกันมาตึกนี้สุดท้ายคนมาตึกนี้กันหมด
เออ เออคนก็ต้องหนีมาอันนี้วะงั้นเราก็ต้องเข้าอันแรกสิ
สวนเลยอ่าแล้วเขาตรวจใต้ท้องละเขาก็ตรวจเช็คว่า
จริงเหรอหนู
ไม่ใช่ท้องมึง นี่ก็คือเราก็เข้ามาละมันก็จะ มืดหน่อย ขอบคุณครับเจ็ดถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงสองร้อยห้าสิบบาทคือเอาตีว่าวันละสองร้อยห้าสิบถ้าเกินเจ็ดนับเป็นหนึ่งวันอ่ะมาดูว่าเราจะหาที่จอดรถได้หรือเปล่านี่แหละ
มีที่คนพิการ
ซึ่งก็มันก็ไม่ควรไปจอดนะเนี่ยคนเหล่านี้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะให้เจนเนี่ยอยู่ตรวจสอบให้หมดเลยว่าทุกคัน
ให้หนูอยู่ด้วย
เออว่าทุกคันที่จอดเนี่ยมันเหมาะสมที่จะใช้ช่องนี้หรือเปล่า
แล้วคนไม่มีหัวใจอ่ะมันจอดได้ปะที่คนพิการ
เฮ้ยนี่ยังไม่มีที่จอดเลย
<laughs> เศร้าปะ
นี่ยังไม่ได้ที่จอดเลยคือถ้าเรามาก็ตกเครื่องแล้วเจนขึ้นหรือลงเราก็ต้องดูว่าอ่ะเราลงอ่ะเราลงสมมติเราลงเพื่อที่จะดูว่าชั้นไหนมันจะว่างอ่ะพอเราลงมาชั้นหนึ่งเนี่ยโอเคจะพบว่ามีที่ว่างเยอะมากเลย
ที่ว่างเยอะเวอร์
อืมจอดเนี่ยนะเจนจำไว้นะไปเวลาขับรถเองแล้วนะแต่ถ้าเป็นไปได้ถอยถอยเข้านะ
อืม
อย่าเอาหัวเข้านะแต่ต้องดูทิศที่เราจะขับรถออกอ่ะเออ
อ๋อ
อ่ะไปต่อยัง
นะ
อ่ะทางลงอ่ะเราลองลงก่อนนี่คือลูกศรในลานจอดรถที่นี่นะต้องสังเกตมากๆเลยเพราะว่ามันจะขวักไขว่เลยนี่นี่เราก็มีอีกหลายชั้นนะนี่ชั้นสาม
อ่ะมา อ่า
นี่เรากำลังวนลงแล้ว
เอ้ยอันนี้ก็ที่จอดรถเยอะ
ใช่บัตรจอดรถกูอยู่ไหน
ต้องให้ตังค์เขาไหมคะ
ให้สิ
สิบห้านาทีแรกฟรี
เอาให้นะ
ฟรีไหมคะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่มันจะมีลานจอดรถแบบที่ไม่มีร่มด้วยว่ะกูเคยจอดอย่างเงี้ยไปถ่ายเนี่ยเอาเอาคันนี้ไปจอดเนี่ยคอนโซลแม่งละลายยืดออกมาเลยอ่ะ
เนี่ย จริงเหรอ
เออข้างในมันเป็นโฟมเนี่ยแม่งละลายยืดออกมาเลยอ่ะ
อย่างเศร้า
คนผลิตรถเขาก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีโลกที่ร้อนขนาดนี้อยู่อีกซีกฝั่งนึงละมั้ง
อ่ะใช่ อันนู้น
ละลายยืดออกมาเลยอ่ะ
อันนู้นโซนห้าอันนี้
นี่นี่เดี๋ยวเราโซนอะไรนี่โซนอะไร
อันนี้โซนสี่
แต่ว่าก็คนไม่ได้น้อยนะอ๋อมันมีลานจอดมอไซค์ด้วย
อ่ะอันนี้ยี่สิบห้าบาท
อันนี้ค่าจอดเท่ากับที่ตึกเลยใช่ไหมฮะ
อย่างนี้เราจอด
แล้วถ้าจอดตึกไม่ดีเหรอวะ
จอดตึกก็คุ้มกว่าปะ
ใช่รถไม่พังด้วย
ไม่ร้อนด้วยแล้วก็เข้าอาคารได้เร็วกว่าปะอุ้ยแต่เขามีไปถึงตรงนู้นเลยนะพี่เผือกเราไม่วนไปทางนู้นเหรออันนี้ไงอุ้ยเขาออกพอดีเลย
เออสองล็อกพอดีนะ
บังเอิญเวอร์
นี่แหละเขาเรียกธรรมะจัดสรร
การที่เรามาเจอกันก็ธรรมะจัดสรรเนาะ
โอ้
เข้าใจจัดเหมือนกันนะ
เขา คือ ฝนตกขี้มูไหลเลยอันเนี้ย เหนื่อยแล้วว่ะนำทางต่อดิเอาเราเข้ารายการเร็ว
ได้ครับ
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปลานจอดระยะยาวกันต่อนะครับไปดูว่ายาวเนี่ยเขาให้เราจอดยาวขนาดไหนไปครับ ไม่ได้เหรอ
ปูแบบเชี่ยมากอ่ะแบบมันทั้งเป็น pattern แล้วมันก็ทั้งไร้อารมณ์แล้วมันก็ไม่ได้เชื้อเชิญ
อ่ะดูตัวนี่ดูลูกศรซี่เหมือน
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่ใช่ทางออกนี่ไม่ใช่ทางออกนี่ไม่ใช่ทางออกไอ้ออกเรา
เราวนไปก่อนได้
เอาวนไปก่อนนะไปทางออกนู่นคือตามลูกศรไปเรื่อยนะ
มันกว้างใหญ่ไพศาล
และแม้กระทั่งลูกศรเองก็มีการขีดค่าแล้วแล้วตีใหม่นะ
ว่าเอ้ย เอาแต่ใจเหมือนกันคนทำอะ
ไอ้ แล้วขนาดคนตียังงงเลยแล้วกูไม่งงได้ไงอ่ะ
อารมณ์แบบตีไปแล้วล็อกนี้แล้วค่อยแบบเอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยมันขับงี้ไม่ได้ว่ะอ่ะสิบห้าทีไหมกูว่าเกินฟรีไหมไม่ไม่ไม่ฟรี
ไม่น่าใช่วะ ไม่น่าหนูว่าไม่เกิน ไม่เกินใช่ไหมคะ นี่ไง
โอ้ยกี่นาทีอะครับเมื่อกี้
ขอบคุณ
อ๋อครับครับครับผมครับ <laughs> ดีมากเลยอ่ะเออผ่านก็ผ่านไปเลยค่ะเขาบอกคิดว่าไปทางนี้ไหมคิดว่าไปทางนี้ไหมคิดว่าไปทางนี้ไหม
แล้ว เราต้องไปทางนี้อยู่แล้วเราต้องไปทางนี้อยู่แล้วเราต้องไปทางนี้อยู่แล้ว อ๋อมันไม่ได้บังคับให้ไปทางนู้นเราไปทางนู้นได้เหมือนกันไอ้หนูไม่รู้ลองเดา
ไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้ นี่ดูดูเส้นจราจรสิ
อุ้ยมีข้าวแกงสามสิบบาทด้วยบาทเริ่มต้น
เฮ้ยแจ๋วเลยเฮ้ยกลับรถไปดูกัน
ไปดูดิ
ไม่ไม่อันนี้ work เลยนะเขาจะได้รู้ไงเพราะว่าการหาข้าวที่ราคาถูกในสุวรรณภูมิเป็นไปไม่ได้เลย
อ่ะจริงไปดูปะล่ะ ใช่หนูว่ายากนี่ไง
ข้าวแกงสามสิบบาทเริ่มต้นว่ะเจน
ข้าวแกงสามสิบบาทเริ่มต้น
อยู่ทางออกอาคารไรเจน
อาคารสองค่ะ
โอ้แล้วตรงนี้ถ่ายถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้ด้วยซอยพวกนี้เนี่ยตึกพวกนี้กำแพงพวกนี้สวยเลยเอาไปเราไปหายาวๆทางออกแถวๆยาวๆ
อืม <laughs> อะไรนะ
เอาทางออกสองแล้วถามพี่โลพอก็ได้ข้าวแกงสามสิบบาทอยู่ไหนเอาไปไหนต่อออกซ้ายไปเลย
พี่ นู่นไปเลยใช่ออกขวา
ซ้าย
ฮะอ๋อซ้ายเออใช่เพราะเลี้ยวนี่คือขวาใช่ถูกละ
กูเลยระแวงตัวเองไปด้วยเลยเนี่ยอ่ะนี่เราจะวนไปทางไหน
เอาจริง ไปทางซ้ายไง
ขวา
ขวา
อันนี้ขวาแล้วเพราะนี้เรา
อ้าวแล้วหนูพูดผิดตรงไหนว่าอันนี้คือ
ถ้าเราออกจากลานจอดรถไง
อ้าวแล้วข้างนี้ไม่ใช่ซ้ายเหรอถ้าเราขวาคือเรากลับรถปะ
ฮะ ซ้ายไงกูต้องวนกลับไปอธิบายไหม
ไม่ <laughs> เป็นไรช่างมัน
ฮะไม่เอานะเออเฮ้ย
คะ
กูทำหลังคาของรถคันนี้หล่นอยู่แถวฝั่งนู้นนะหาให้หน่อยได้ปะ
ต้องตอนนี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเหรอล้วงเก่งป่ะเราหมายถึงมัน มือไม้เราคำเก่งเปล่ามันจะเป็นชิ้นเล็กๆเลยมันจะครอบตรงนี้ครอบครอบข้างหลังเนี่ย
หนูล้วงเก่งปะล่ะ
เฮ้ ยไม่เจอจริงโอ้โหมือมันคำเก่งมากอ่าใส่ใส่สวมสวมมาสวมหน่อย
ยอดนักล้วงรุ่นจิ๋ว
เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว ยาวๆนั่นป่ะน่ะลานจอดรถยาวๆเนี่ย
ใช่แน่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ที่เราเลยมา ลงไปจากรั้วกูเลยปะ คือก็ควรจะมีร่มให้นะถ้ายาวๆไม่งั้นรถกูละลายพอดีนี่คือยาวๆแล้วถูกไหม
อืม ลองเข้าไปหน่อยเขา
อ่าลองเข้าไปดูเรทนะว่ามันยาวมันน่าจะถูกกว่าสิ
เอ้นี่ป้ายราคา
อัตราค่าบริการลานจอดรถระยะยาว
อ๋ออันนี้ถูกกว่าอู้อันนี้ถูกกว่าเยอะเหมือนกันนะยี่สิบสี่ชั่วโมงร้อยสี่สิบ
ถ้าทำงานภายในท่าการท่าเนี่ยหกร้อยบาทต่อคันต่อเดือนโอ้ยถูกแต่ถ้าเป็นคนนอกพันบาทต่อคันต่อเดือน
โอ้ยถูก แต่อันนี้ก็น่าต้อง
ก็ถูกอยู่ดีนะ
ต้องจ่ายพันสองป่ะเพราะว่ามีประกันค่าประกันด้วย
ลานจอดที่นี่คือลานจอดระยะยาวอ่ะสรุปก็ก็คือจอดวันละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นลานจอดระยะสั้นอันนั้นวันละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ มันก็มีข้อดีต่างกัน
อืม
คืออันเนี้ยจอดไกลหน่อยแต่ว่าถูกกว่าส่วนอันนั้นอะยอมจ่ายแพงหน่อยแต่ว่าเดินเข้าไปใกล้กว่า
ถูกกว่า อ่ะต้องคิดแบบนี้ว่า สมมุติว่าเราเดินทางต่างประเทศสักสองหรือถึงสามอาทิตย์เนี่ยส่วนต่างวันหนึ่งเนี่ยตีตกวันละร้อยก็ต้องคิดว่าเนี่ยส่วนต่าง สองพัน เนี้ยเอาเปล่าแล้วนี่พอได้ยังเลิกได้ยังกลับบ้านฮะ
ยังเดี๋ยวไปดอนเมือง
ไปทำไม
ไปดูเหมือนกันไงว่าคนที่เขาบินดอนเมืองเนี่ยมีที่จอดตรงไหนบ้างสุวรรณภูมิเนี่ยเคลียร์แล้วเรียบร้อย
คือต้องขับไปดอนเมืองเหรอ
ใช่ไปดูว่าดอนเมืองเนี่ยมีข้าวแกงถูกกว่าสามสิบบาทด้วยหรือเปล่า
โอเคงั้นเดี๋ยวกูทำเป็นปิดกล้องแล้วเดี๋ยวเอารถกูอะขึ้นรถรถสไลด์อะแล้วก็แบกแบกกูไปแล้วไปลงที่ดอนเมืองด้วยอ้าไปเจอที่ดอนเมืองแวบเป็นไงล่ะมาที่ดอนเมืองแล้วเนี่ยมืออาชีพเจน
เราลาก ตกใจเหมือนกัน
เรามาถึงดอนเมืองแล้วล่ะเราจะไปที่ดอนเมืองกันช่องทางเข้าสนามบินนี่ไงเห็นไหมนะเดี๋ยวเราจะไปอาคารจอดรถหนึ่งกันก่อนใช่ไหม
โหเอาจริงหนูว่าแค่ลำพังวนเข้ามาเนี่ยก็คือตกเครื่องแล้วนะ
งง อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยว่ามีตรงนี้อันนี้อาจจะสำหรับ
เนี่ย
terminal หนึ่งนะอ๋อให้จอดอันนี้คือซ้ายนี่เลยเหรอ
อาคารหนึ่งกับอาคารสอง ใช่เหรอเขาบอกขาเข้าตรงไปใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่ป่ะนี่ป่ะที่โอ้ยโอ้โหไม่มีป้ายอะไรเลยเจนไม่มีป้ายเลย
โอ้ เอาจริงถ้าไม่ได้มาบ่อยคือไม่รู้นะ
ไม่รู้นะเพราะ terminal มันยังไม่ถึงแล้วเลี้ยวมา
หนูคิดว่าเป็นป้ายอาคารหนึ่งสองนู่น
แล้วป้ายมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยอ่ะมาทำเป็น
อ่าอันนี้ลานจอดรถ
อันนี้คือเป็นโอ้โหโทษนะครับอันนี้เป็นรายเดือนเหรอครับ อ๋อเหรอครับแสดงว่าตึกนี้ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปใช่ไหมครับอ๋อแล้วคนทั่วไปจะไปจอดได้ที่ไหนครับขาเข้าต้องเข้าตรงประตูแปดนะครับจะมีประตูแปดอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ ขอ โอเคขอบคุณค่ะ มี
อ่าตกลงเราต้องทำประตูแปดหรืออาคารสองหรืออาคารแปดหรือ
เดี๋ยวมันอาจจะรวมกับอาคารแปดไม่ใช่ละ
หรือประตูสองหรือใครแปดหรืออะไรเนี่ยกูงงไปหมดแล้วกูต้องไปตึกตื่นหรือหรืออะไรวะเนี่ยสรุปตึกนี้ไม่มีข้อไม่มีอยู่จริงเหรอ
ประตูแปด อ่ะ พอเขาไม่มีป้ายเนี่ยก็เข้าใจได้แสดงว่าตรงนี้ข้างล่างคือสำหรับพนักงานหมด
เพราะไม่มีป้ายแล้วแล้ว พนักงานไม่ต้องเลี้ยวเข้ามาอันเนี้ยกูเลี้ยวให้ดูแล้วว่า
อ่าว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่มันต้องมีบัตรด้วยสรุปก็ต้องไปจอดอาคารสองอยู่ดีเหรอวะ
เพราะว่าต่างประเทศ
เนี่ย Terminal หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะมีมีเราเราดูประตูแปดนะอาคารสองอ่าอ่าอาคารสองแต่มีประตูแปดนะ
อ่างั้นตรงไปเรื่อย อันนี้หกแล้ว
ประตูแปดอ่า
อ่าประตูแปด
นี่ไงนี่ไงแล้วเลี้ยวเข้าไปเลยป่ะ
อ๋อนี่ไงที่จอดรถ
ที่จอดรถอาคารหนึ่งนี่ไง
ที่ที่จอดรถ
ข้างล่างนี่ไง
อ่ามีที่จอดรถอาคารหนึ่งกับที่จอดรถอาคารสองนี่มีสองอัน
อ่า เอาเราไปอาคารหนึ่งก่อนอาคารหนึ่งอาคารหนึ่งจะอยู่ตรงระหว่าง Terminal หนึ่งกับ Terminal สอง
อ่า
อยู่ตรงกลาง
ที่จอดรถอาคารหนึ่ง
เราต้องลงมาชั้นล่างสุดถึงจะเจออ่านี่เรากำลังจะลงแล้วอาคารหนึ่งไม่เคยมาเลยว่ะตรงนี้มันอยู่ระหว่างหนึ่งกับสองใช้ได้สำหรับทั้งในประเทศต่างประเทศเลยขอบคุณครับ
สิบห้านาทีแรกฟรี
สองร้อยห้าสิบเท่านั้นเลยเท่าที่สุวรรณภูมิเลยเพราะว่า
เขาเป็นเครือเดียวกันว่าเขาเลยเท่ากัน
เครือเดียวกันเครือเดียวกันเออแต่เราก็ตรงไปก็ได้
ทางเข้าที่จอดรถโอ้ยป้ายมันชี้ไปซ้ายไปขวาเต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเรามาถูกปะเนี่ย
แต่ว่าหนูว่าป้ายมันงงเพราะมันชี้ซ้ายชี้ขวา
เฮ้ยที่ที่จอดเยอะอยู่นะแต่นี่เราก็มาไม่ใช่ prime time อ่ะอย่างที่บอกนี่บ่ายสองแล้วเนี่ย
แล้วปกติเวลาพี่เผือกไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะขับรถมาจอดตามสนามบินอย่างนี้เหรอคะ
ก่อนมีลูกอ่ะมาแท็กซี่แต่ล่าสุดอ่ะต้องเอารถมาจอดแล้วเพราะว่าพอมีลูกแล้วก็มันก็ขึ้นรถสาธารณะลำบากไงต้องคาซง car seat อะไรอีกอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่าของเยอะ
ต้องเอารถเนี่ยคันนี้มาจอดทิ้งไว้อันนี้คืออาคารจอดรถหนึ่ง
แล้ว น่าจะมีแค่หนึ่งชั้นเท่านั้นแหละ
เอาต่อไปเราจะไป
ดีกว่าไปแบบจอดแล้วจอด
อาคารจอดรถที่สองนะ
น่าจะต้องตรงไปนะคะ
ตรงนะ
แต่เมื่อกี้ป้ายเขาเขียนว่าที่จอดรถอาคารสองเขาชี้ขึ้นข้างบนนะลูกศรนี่
คนเว้ย
อาคารจอดรถอ่ะเราลองตามไปเรื่อยๆมันน่าจะมีทางวนขึ้นแหละ
อ่ะ นี่มันจะเป็นไอ้ไอ้ตึกนี่ไอ้ตึกเปี่ยวอะ
นั่นแต่ยังมี แต่ยังมีป้ายอาคารจอดรถอยู่นะ
ก็คือตึกเปี่ยวแน่เลยไปดูดิ
ได้
อ๋อนี่ไงที่จอดรถนี่ไงนี่ไงใช่เลยใช่เลยตึกนี้ตึกนี้มืดจริงกูเคยมาจอดมันพากูมาอย่างเงี้ยแหละเราก็ตามป้ายมาเรื่อยๆอ่ะแล้วจอดไหนอ่ะไม่รู้อย่างเงี้ยก็ก็มาจอดที่
อ่า อ๋อเคยเห็นแล้วที่ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายของ
โอ้เฮ้ยเนี่ยดูดูดิมันเปิดหรือเปล่าวะ
โอ้ยสองเมตรเองอะ
เจนมึงดูสิ นี่คืออาคารจอดรถเก่า
เป็น feel ลานลับได้นะหนูว่าเพราะว่ารถน้อยอะหรือคนไม่ค่อยมาเพราะมันเสี่ยงที่จะไม่มีที่จอด
เพราะลานมันเล็กนิดเดียว
เพราะลานมันเล็กใช่
วนหนึ่งรอบเองเอาเราออกเลยไหมหรือเราต้องวนเอาวนวนก่อนรอบนึงอะวนดูก่อนรอบนึงอะเนี่ยมันมีแค่วนเดียวเองแล้วเนี่ยก็มีป้ายทางไปอาคารผู้โดยสาร
เอาวน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อ๋อนี่ไงออกทางนี้แล้วก็เดินปรึ๊ดขึ้นไป
ใช่ เห็นเขาว่าว่ามีจุดที่เป็นวาเล่ซึ่งอันนี้ดีมากเลยกูไม่เคยรู้มาก่อนเลยวาเล่เนี่ยตอนแรกนะไม่ค่อยอยากใช้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้ใครมาขับรถเราเราไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
อ่ากลัวกลัวแบบเขาขับไม่ดีไปชนไปขูดอะไรอย่างงี้
เอ อซึ่งก็แต่ถ้ามันสะดวกจริงๆแล้วมันประหยัดเวลาเครื่องจะตกไม่ใช่เครื่องจะตกเราจะตกเครื่องแล้วเนี่ยเฮียเอ้ยเราจะตกเครื่องแล้วเนี่ยมันก็วาเล่ก็จะยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะลงเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกที
เครื่องจะตก วันเล่เขาอาจจะมีที่จอดเฉพาะของเขาปะที่แบบเขาก็ไม่ได้ต้องมาขับวนหาแย่งชิง
ใช่เขาก็มีลานของเขาแหละใช่
กับคนที่มาจอดเอง
ถูกแล้ววาเล่อยู่ไหน
วันเล่ก็น่าจะอยู่ข้างบนอยู่ด้วยกัน
อ่ะ ถ้าตามหลักการมันก็ต้องคนลงที่ terminal แล้วก็ต้องวาเล่เลยดิ
ใช่ ลงประตูหยิบของปุ๊บวันเล่ค่ะไป
ลงประตูใช่ อ่ะเดี๋ยวดูดิอาคารหนึ่งมีปะวาเล่
เขาน่าจะต้องตั้งโต๊ะบริการจอดรถยนต์นี่ไง
รับจอดรถยนต์อ่ะมีนี่มีเอาไม่
รับจอดรถยนต์นี่ไงนี่ไงนี่ไง
insert นะแล้วเอานิ้วชี้นิ้วเราไม่ใช่กล้องนะคือการที่เราชี้ไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้รับภาพมาด้วย
หนูว่ามันต้องมีตรงอื่นอีกเพราะว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งโต๊ะแล้วนะแต่ไม่มีคนอ่ะเนี่ยมีไหมจอดรถมีไหมนี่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 วาเล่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 ป้ายเปยนี่ไงเนี่ยป้ายเหลืองเนี่ยป้ายเหลืองเนี่ยนี่
มาเลยอ่ะโอ้แต่อันนี้คือคน
valet parking เนี่ยบริการรับจอดรถคือเข้าเข้ารูนี้เอา insert ไป
อ่ะเจ็ดชั่วโมงมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยห้าสิบวันที่สองเป็นต้นไปค่าบริการเหมาจ่ายสองร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
สวัสดีครับค่าบริการเป็นยังไงบ้างครับวาเล่
ค่าบริการถ้าเป็นวันวันแรกยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเราสามร้อยห้าสิบ
ครับ
พอวันที่สองเป็นเหมาจ่ายวันละสองร้อยห้าสิบบาท
ก็เท่ากับตึกจอดรถเลยสิฮะ
อ๋อ
แรกวันแรกร้อยหนึ่งครับผมใช่
แต่ว่าวันแรกเท่านั้นเอง ที่บวกร้อยหนึ่ง
ครับผม
โอเคครับ
และอันนี้คือจอดได้นานสุดกี่วันนะคะมีกำหนดปะคะ
กี่วันก็ได้ครับ
กี่วันก็ได้เลยมีมามีมานานเนี่ยคะ
วาเล่นี่มีมานานยัง
ห้าปีแล้วฮะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โอ้ไม่เคยรู้เลยอะ
โอ้ผมมาไม่เคยรู้เลย
ไม่ค่อยมันเล็กๆนะ
อ๋อ
ปกติมีอาคารหนึ่งแต่ยังไม่เปิดตอนนี้
อ๋อ
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยอันนี้คือเป็นความประทับใจจริงๆนะแต่ตอนนี้นะยินดีด้วยที่จอดรถเต็ม insert ไว้เลยมึงนี่แหละเราได้เห็นกันละปิดช่องทางเข้านะครับนี่ขนาดยังไม่ยังไม่
ชั่วโมง
peak นะการบินยังไม่กลับมา
ยังเต็มอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มรูปแบบ
แต่คนก็อาจจะแบบเดินทางไปต่างจังหวัดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ flight ในประเทศคงแน่นแล้วล่ะเต็มแทบทุก flight อ่ะ
มันอั้นมานานอ่ะมันแบบอยากไปอ่ะ
นี่ก็คือจบเลยเราไม่ได้เข้าอาคารจอดรถสองเฉลี่ยแล้วก็ลองดูถ้าไปเดินทางไปไหนมาไหนนะครับวันละสองร้อยห้าสิบเตรียมไว้เลย
แต่อย่างน้อยก็ได้รู้ว่ามันมีวันเล่ด้วยซึ่งเปิดมาห้าปีแล้วแต่ไม่เคยรู้เลย
ห้าปีแล้วพี่เขายังนั่งอยู่ตรงนั้นมาห้าปีแล้ว
ให้เขากลับบ้านหน่อยโอเควันนี้ก็สรุปเราเจอที่จอดรถเยอะแยะแล้วใครมาเดินทาง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปลอมๆดิ
อะไรอ่ะอันนี้ปลอมสุดแล้วไง
ไม่เพื่อนๆอย่างเงี้ยแบบปลอมๆกว่านี้ดิเออ
โอเคค่ะเพื่อนๆก็วันนี้นะคะเรามาหาที่จอดรถให้เพื่อนๆเวลาเดินทางที่สนามบินอะไรเงี้ยจะได้มาจอดรถกันถูกเนาะแล้วก็มีบริการวันเล่ด้วยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวปลอมไม่พอเหรอโอเคใครเดินทางก็เลือกจอดรถกันได้เลยนะคะแล้วก็สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะคืออะไรอ่ะ
ไม่สู้ๆนะคะในการแบบขอให้ได้ที่จอดรถนะเวลาแบบ
อ๋อ เหมือนเพิ่งเหมือนมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอยู่ดีสู้ๆนะคะเขาต้องขออนุญาตถามเลยนะว่าสู้ๆนะคะอะไรอ่ะ
มา แต่ถ้าไม่ทันก็ใช้บริการวันเล่ได้แพงขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าสะดวกกว่าครั้งหน้าจะไป
ครับ
survey ที่ไหนเราติดตามกันนะคะบ๊ายบาย